อ๋อวันนี้พ่อครัวครับ จะมา ผัดกบให้ พี่น้อง ได้รับประทานกันนะครับ
ป้าชลบุรีค่ะ
ขอชมกบ ใกล้ๆครับ ตอนที่สับไว้แล้ว
นี่เครื่องแกง
นี่เครื่องแกงครับผม
หอมแล้วอ่ะหอม
เริ่มหอมพริกแกงขึ้นมาแล้วครับ
แต่ห้องไหนคือควายที่คันลูก
ไปดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับ เอากบลงแล้ว ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมขึ้นมาแล้วครับ ชวนให้หลงไหล
แน่นอน
ของเราไม่ได้มีผัดกบ
กุ้งสมุทรสาคร
คือไหมครับเชฟคนนี้คือไหม
เนี่ย รอดู กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ ชวนให้หลงไหล ขอชมใกล้ๆครับ ผัดกบ
ไฟมันอ่อนบ่ มันบ่ฟูขึ้นเนาะมันบ่แบบ
นี่นะ
ฮะทำไมป้า
น้ำแข็งมันเป็นซื้อมาเหลืออยู่ถุงนึงอยู่นี่มันแม่นบ่
หนูเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ไฟมันเริ่มอ่อนใส่ถ่านไปสัก2 ก้อนครับ
น้ำแข็ง
เอาไปเลยโดนบ่เป็นหยัง
อ้าวไส้กรอกหมด
เนี่ยจะไม่มีใครกินบ้าง
มานั่งทางนี้ฮะ
สูตรอีสานบ้านเฮาครับ ผัดกบ
เพลงคู่เตยไปนะ
ตอนนี้ผัดเผ็ดกบของเรา ได้ทำพิธีใส่ใบกะเพราลงแล้วนะครับ
เพลงไม่เล่าใจเลย
เริ่มจะออกมาเป็นสีสัน ชวนให้หลงไหล มือชิมอันดับหนึ่งของเรามาแล้วครับ มือชิมมาแล้วครับ มือชิม
เสร็จแล้วบอกหนูทำเสร็จเลยใส่ข้าว
เราใส่เครื่องปรุงไปแล้ว รอบสุดท้ายครับ ใส่ใบกะเพรา ตอนนี้เต็มกระทะไปแล้วครับ
เยอะไปเยอะ
พร้อมที่จะขึ้นโต๊ะรับประทาน
เป็นหลายกับเสียบทองเนาะ
ถ้ามันโป่งลูก
เป็นหลายกับเสียบทอง
พวกนี้มันต้องแบบ ถึงอ่ะ
ถึง
ความเผ็ดถึง
กินแกงกุ้งก็เอาเลยนะครับ
ไหนพ่นหน้าชิมเขากล่อง
มามานะ
ชิมเขากล่อง
ได้นะ
เจ๊ต้อยชิมข้าวกล้อง ขอว่าคนพัดน่ะน่าชิมดิ
เอามือชิมมานะ ได้นะครับ เอามือชิมมาจากกันเลย
จัดให้หน่อยนะจัดให้หน่อย
ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ
ถึงเวลาชิมแล้วครับ รสชาติจะออกมาเป็นยังไงครับ รอติดตามดูครับ ผัดเผ็ดกบ รสชาติเป็นไงครับ เป็นไงครับ
เยี่ยม
สุดยอดครับ
แซ่บ
โอเค